แล้วคราวเนี้ยเราวะ
เดตื้นเดอร์คอนโอ้ยใช่เลย
ไอที่แทบลิ้นไอ้เหี้ย
ใครจะเป็น มิเทลไม่ออกเท่ากับเกมเกมกากเลยใช่หรอ
เออมีเขาไม่ออกเขากับเกมกากใช่
เฮียดูดึงสเปล
เออ mythical ดีเออ
โอ้ปลาเก็บเหล็กสามตัวไม่มาเธออิส
เนี่ยมันต้องอย่างงี้เว้ย mythical ต้องมาอย่างงี้เว้ยเห็นปะมันต้องมาบ่อยๆเว้ยเหมือนที่รอบที่แล้วที่ฮาโลวีนนะ
ลาตา
นี่ mythical มาอีกแล้ว
Thanks Fanta จะซาตานะซันตา
เอ้ย <laughs> สันตาสันตาเป็นไงของจริงด้วย ตรงกลาง mythical โอ้ mythical มาอีกแล้วเหรอ
เรียกว่าโอ้เย่
อืม ปะ
วี โอ วี เอ็น พอน้ำมันแรง
mythical อีกแล้ว ตัดคลิปรัวๆเลย
วันที่ยี่สิบสามมีบอลไทย ซาซู ตอง
อ๋อ
โอ้ยไม่ทันแตกนะครับ
วันละ
เย้ ทีม
ใช่ใช่ไอ้เขียวหมดเว้ยแล้วก็ไอ้เขียวแม่งก็บอกไม่พออะ
ตั้งเกมมานะ
คือยัดนั่นไป เอาตังค์ไม่พอแล้วปัก <laughs> หมดแล้ว จบคลิป